สวัสดีครับ วันนี้ก็รีวิว วี เอส Razor นะครับก็เป็นไม้ใหม่ของ วี เอส นะที่เพิ่งออกมาไม่นานนี่เองนะครับตัวไม้เนี่ยก็เปิดตัวมาด้วยสีนะครับเด่นๆเลยคือสีในธีม Cyberpunk นะแล้วก็จุดเด่นๆของมันเนี่ยในเรื่องของ Performance หรือว่าเทคโนโลยีรูปลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันเปิดตัวออกมาด้วยเฟรมขนาด สี่จุดสี่ มิลลิเมตรนะครับซึ่งเขาก็เคลมว่ามันเป็นเฟรมที่บางที่สุดในโลกเนาะไอ้ สี่จุดสี่ เนี่ยคือตรงไหนก็คือตรงด้านบนสุดนั่นเองนะครับโดยปกติทั่วไปเนี่ยเฟรมด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นส่วนที่บางที่สุดของในเฟรมอยู่แล้วนะครับเฟรมมันบางขนาดนี้แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเฟรม aero เนี่ยแสดงว่ามันเป็นไม้นั่นแน่เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดก่อนแล้วกันแล้วค่อยตอบทีหลังนะครับว่าตกลงมันเป็นไม้อะไรกันแน่เนาะผมก็จะพูดรวมๆในส่วนของสเปค และก็เทคโนโลยีเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นะสำหรับไม้นี้ในตัวสเปคเนี่ยวัสดุหลักๆที่เขาบอกมานะก็เป็น สี่สิบ ที Japan High Graphite เนาะซึ่งก็น่าจะเป็น Mitsubishi Carbon นะครับตัว balance เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยบวกลบสามอืมก็ประมาณนั้นมารู้สึกว่ามันมีน้ำหนักลงหัวหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักมากอะไรอย่างนั้นนะครับส่วน Max N เนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับไม้นี้ก็แปลกๆนะของ วี เอส ปกติไม่ค่อยจะมีแบบอยู่ที่ ยี่สิบแปด อะไรอย่างนี้เลยปกติจะ สามสิบห้า สี่สิบ อะไรอย่างนั้นนะครับ สามสิบห้า สามสิบแปด สี่สิบ อะไรประมาณนั้นนะไม้เนี่ยก็มา ยี่สิบแปด นะครับก็น่าจะเพราะเฟรมบางนั่นแหละอืมผมว่านะเพราะว่าในตัวเฟรมอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมากนะครับถ้าเป็น สี่สิบ ที ปกติอย่างเงี้ยแล้วเคลมว่าเฟรมบางขนาดเนี้ยผมว่าขึ้นได้ ยี่สิบแปด ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ซึ่งจริงๆก็อาจจะขึ้นได้ประมาณ สามสิบ สามสิบสาม ก็ได้นะครับแต่ในเรื่องของประกันแต่เรื่องของการประกันเนาะก็อาจจะเคลมมาเท่านี้แล้วกันอืมขึ้นแบบสบายๆอะไรเงี้ยแบบไม่หักนะครับซึ่งถ้ามันขึ้นตึงๆได้ไหมส่วนอื่นอ่ะมันก็เหมือนปกตินะมันขึ้นตึงได้นะครับแต่ทีเนี้ยมันมีส่วนที่บางอยู่ก็คือตรงด้านบนสุดนั่นเองเนาะมันก็เป็นเอ็นส่วนที่รับแรงตึงตอนตีอะไรอย่างงี้เยอะอยู่ด้วยนะครับในเส้นแนวตั้งเนาะก็อาจจะทำให้ตรงนั้นมันหักได้เหมือนกันนะครับแล้วก็น้ำหนักก็มี สี่ ยู น้ำหนักเดียวนะสี่ก็เป็น Cyberpunk อย่างที่เห็นนะครับความแข็งของก้านเนี่ยก็เป็นค่อนแข็งนะผมก็เห็นด้วยนะประมาณนี้นะครับประมาณเจ็ดเต็มสิบอะไรแถวๆนี้เลย มันก็ไม่ได้แข็งมากนะครับยังมีการงอมีอะไรอยู่บ้างนะต่อไปก็เป็นเทคโนโลยีนะครับไปเริ่มที่ตรงไหนก่อนดีเริ่มที่เฟรมก่อนก็ได้นะครับเป็นเฟรม Ultra Thin สี่ มิลลิเมตร Blade Racket Frame นะครับหรือจะพูดให้ตรงๆนี่ก็คือ สี่จุดสี่ มิลลิเมตรนะมันไม่ได้เป็น สี่ มิลลิเมตรเป๊ะนะครับมันก็ประมาณ สี่จุดสี่ สี่จุดห้า นั่นแหละอันนี้ผมก็ไม่ได้วัดจริงนะแต่จุดที่บางที่สุดน่าจะเป็นด้านบนนะครับแต่นี่มันก็มีคำโฆษณาอยู่นะ Razor there is no fastest only faster นะครับก็คือไม่เร็วอะเร็วกว่าอะไรเงี้ยอืมมันจะเร็วจริงไหมเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ถ้าให้ผมบอกตรงนี้เลยเนี่ยตั้งแต่จับครั้งแรกเนี่ยก็คือไม่นะไม่ขนาดนั้นตัวเทคโนโลยีเฟรมนะครับรูปแบบเฟรมเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับพวก turbocharging อ่ะอืมถ้าใครเคยเห็นนะ turbocharging มันจะมีการบิดเฟรมนะครับจากเฟรมที่เป็นสันด้านนอกบิดเข้าด้านในนะครับก็เขาเรียกว่า turbocharging frame นั่นแหละแต่ก็ขึ้นภาพของ turbocharging frame ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ แต่ข้อแตกต่างสำหรับอันเนี้ยกับ Turbo Charging Frame นะคือตรงเนี้ยไอตัวที่มันบิดออกด้านนอกกับด้านในมันสลับกันนะครับระหว่างข้างบนกับข้างล่างของตัว Turbo Charging เนี่ยพื้นที่ข้างในเฟรมที่มันต้านอากาศอะไรเงี้ยนะครับมันจะน้อยกว่าในส่วนข้างล่างนะส่วนข้างบนเนี่ยก็จะมีพื้นที่การต้านอากาศอะไรเงี้ยมากกว่าข้างล่างนะครับมันก็จะเน้นในส่วนของข้างล่างที่เป็น speed มากกว่าเนาะทำให้ไม้มันคล่องตัวอะไรเงี้ยส่วนข้างบนก็อาจจะเน้นในเรื่องของ power หน่อยนะครับแต่จริงๆไอ้ตัวเฟรมพวกนี้มันมีในเรื่องของแรงบิด แล้วก็การคืนตัวจากลักษณะเฟรมอยู่แล้วนะครับมันก็เลยทำให้เฟรมแบบนี้ส่งแรงอะไรเงี้ยได้มากขึ้นนะในตระกูล Turbo Charging นะครับที่ได้ทั้งความไวด้วยแล้วก็ได้ทั้งความแรงอยู่ด้วย ซึ่งอันเนี้ยมันก็ตรงข้ามกับ Turbo Charging มันมีผลอะไรไหมนะครับไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่ได้มันเน้นความเร็วมากนะถ้ามันทำมาเฟรมแบบเนี้ยครับไอ้เฟรมข้างล่างเนี่ยถ้าดูดีๆนะมันจะเหมือนคาริบ้าเลยเห็นไหมแต่ตัวคาริบ้าเนี่ยมันจะเป็นขยักนูนขึ้นมาเป็นตั้งฉากกว่านี้หน่อยนะครับมันก็ช่วยในเรื่องของ power อะไรเงี้ยมากกว่าแบบนี้หน่อย แต่เนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของ power เหมือนกัน แต่ก็มันเป็นเฟรมด้านล่างไงในเมื่อด้านล่างที่มันมีพื้นที่มากสุด มีความใหญ่ความกว้างอะไรเงี้ยมีแรงต้านอากาศมากสุด มันกลับกลายเป็นเฟรมที่ช้ากว่าด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยกลับกลายเป็นเฟรมที่บางที่สุดแล้วก็ไวกว่าด้านล่างเนาะมันก็เลยทำให้ไม้เนี่ยจริงๆอะ feel อะไรต่างๆนะครับมันคล้ายๆ Turbo Charging เลย ผมบอกประมาณนี้ก่อนเลยแล้วกันว่าไม้เนี่ยผมนึกถึง เอ็น เก้า นะครับ เอ็น เก้า ตัวแรกนะที่มันไม่ได้มีความแข็งหรือว่าความแน่นอะไรมากขนาดนั้นนะครับแต่ไม้เนี่ยมีความแข็งกว่า มันก็เลยเป็นไม้ที่อยู่ระหว่าง เอ็น เก้า ตัว หนึ่ง กับ เอ็น เก้า ตัวที่สองนะครับ เอ็น เก้า Mark สอง อ่ะที่เป็นดำม่วงนะครับไม้ตัวเนี้ยอยู่ระหว่างนั้นเลย แต่มันก็ไม่ได้มีความนุ่มความ smooth อะไรเหมือนของลีนิงขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้เป็น feel ไม้ลีนิงอะ <laughs> แต่ด้วยการตีหรือว่า feel หน้าไม้อะไรก็แล้วแต่มันจะคล้ายๆลีนิงนะครับก็ขาดในเรื่องของสำคัญนั่นแหละแต่โดยรวมคล้ายๆนะครับขาดในเรื่องของสำคัญในเรื่อง feel ความนุ่มอะไรที่เป็นลักษณะเด่นของลีนิงอ่ะใครใช้ลีนิงยุคเก่าก็น่าจะพอนึกออกนะครับว่า feel ลีนิงมันเป็นยังไงอะนะเหมือน feel เหนียวๆอะนุ่มแต่แน่นอะไรประมาณนั้นไม้นี้ไม่ขนาดนั้นนะครับมันยังมีความกวงแล้วก็ความบางอยู่บ้างนะมันไม่ได้แน่นแล้วก็ไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็เลยมาเป็นทรงที่เหมือนจะเน้น power นะแต่ด้วยความบางของเฟรมนะครับมันก็ไม่ได้มีแรงส่งที่มากพอส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีการผลักพุ่งอะไรขนาดนั้นจากเฟรมนะครับ วัสดุอะไรที่มันใช้เนี่ยผมคิดว่ามันต้องยืดหยุ่นกว่านี้หน่อยในส่วนของเฟรมนะ อันเนี้ยมันเป็น สี่สิบ ที แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ อาจจะเป็นตัวเทคโนโลยีอื่นเช่นไอตัว Triple Mitsubishi Carbon Sheet อะไรเงี้ยก็อาจจะเน้นในเรื่องของความแข็งแรงซะมากกว่านะ ซึ่งการยืดหยุ่นหรือว่าการคืนตัวมันก็ช่วยนะครับ แต่ผมว่ามันมันไม่ได้เยอะ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะพอที่จะทำให้เฟรมบางๆเนี่ยมันมีแรงส่งได้เยอะได้นะครับ แต่ถามว่าถ้าเฟรมมันบางขนาดเนี้ยถ้าเทียบกับเฟรมอื่นๆนะที่ส่วนอื่นอ่ะมันอาจจะบางคล้ายๆกัน แต่อันเนี้ยมันมีด้านบนที่บางกว่าอื่นแค่นั้นเอง เฟรมที่บางขนาดเนี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีแรงส่งที่โอเคนะครับ มี power ที่โอเคอ่ะอืมประมาณนั้น แต่ในเรื่องของแรงส่งเรื่องความง่ายอะไรเนี่ยอาจจะไม่ง่ายอย่างไม้อื่น อย่างเช่นพวก Nanoflare เจ็ดร้อย หรือว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าพูดประมาณก็อาจจะเป็นพวก Nano Ray เป็น Nano Ray ที่มีความหนักขึ้น แล้วก็มีแรงส่งมี power มากกว่าหน่อยนะครับประมาณนั้นนะไม้เนี่ยเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยก้ำกึ่งไง ข้างบนนะมันไม่ได้ส่งในเรื่องของ performance มากในเรื่องของวัสดุอะไรเงี้ยมันก็ไปเน้นในเรื่องของความทนซะมากกว่านะครับในเฟรมก็ถ้าพูดเป็นประโยคยาวๆคือในเฟรมเน้นในเรื่องของความทนแล้วก็เพื่อเน้นในเรื่องของความบาง แล้วมันก็จะเน้นในเรื่องของความบาง เพื่อเน้นในเรื่องของความไว แต่ทีเนี้ยมันไม่ได้เกิดความไวจากความบางสักเท่าไหร่ เพราะว่าการกระจายน้ำหนักของไม้เนี่ยมันก็แปลกๆนะผมว่านะ มันไม่ได้รู้สึกว่ามันเบาแล้วก็มีความคล่องตัวอะไรขนาดนั้นนะครับ ตัวไม้เนี่ยมันยังพอมีน้ำหนักอยู่ มันก็แปลกๆดีเหมือนกันนะมันทำหลายๆอย่างออกมาค่อนข้างขัดกันเองอยู่ในตัวด้วยนะครับ ถ้าจะไปให้สุดเรื่องความเร็วหรือว่าอะไรผมคิดว่าต้องต้องลด balance ลงหน่อยนะครับ ต่อมาก็เป็น Triple Mitsubishi Carbon Sheet นะครับ ก็พูดไปแล้วเนาะ ก็น่าจะเป็นวัสดุนั่นแหละที่เป็นอะไรที่มีความทนมากขึ้น ความยืดหยุ่นมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่ามันยังมีแรงผลักแรงดีดอะไรเงี้ย มันไม่ได้ส่งให้มากพอนะครับ หรือว่าเฟรมอาจจะบางเกินไปจนที่ไอตัวนี้มันใช้ไม่ได้ผลแล้วก็ได้นะครับ อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของความยืดหยุ่นง่าย การดีดง่ายอย่าง Torayca เอ็ม สี่สิบ เอ็กซ์ ในตัว Nanoflare เจ็ดร้อย อะไรประมาณนั้น ต่อมาก็เป็นอันสุดท้ายนะครับ ก็คือ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ Super Elastic Shaft นะครับ ก็เป็นที่ก้านเนาะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคือตัวเทคโนโลยีอะไรนะครับ แต่เท่าที่ผมคุ้นๆเนี่ยไอ้เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เนี่ยน่าจะเป็นค่าเลขของ Tensile Strength นะครับ หรือเลขของความแข็งแรงอะไรประมาณนั้น การทนต่อแรงอะไรเงี้ย ถ้าให้พูดง่ายๆนะครับ ส่วนพวกค่าโมดูลัสอะไรเงี้ยก็เป็นค่ายืดหยุ่นเนาะ ถ้าค่ามากก็ใช้แรงมากถึงจะงอได้นะครับ แต่ข้อดีของมันของพวกโมดูลัสที่มันเยอะๆอะไรเงี้ย มันงอแล้วส่วนใหญ่มันจะคืนตัวดีนะครับ ซึ่งการคืนตัวก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยอีกเหมือนกันเนาะ แต่ส่วนใหญ่จะคืนตัวดีกว่าค่าโมดูลัสต่ำๆนะครับ เพราะว่าวัสดุมันเนี่ยต้องการจะคงสภาพเดิมไว้เนาะ ไอตัวที่คืนตัวไวอะไรเงี้ยก็จะเพิ่ม speed ทำให้ลูกพุ่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยผมบอกเลยนะ performance ส่วนใหญ่มาเพราะก้านนะครับ มาเพราะก้านทั้งนั้นเลย ผมรู้สึกว่าแรงส่งแรงดีดอะไรจากก้านเนี่ยมันค่อนข้างดีแล้วก็โอเคนะครับ แต่จากตัวหน้าไม้เองอะไรเงี้ยผมไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น อ่า แล้วตัว เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เนี่ยมันจะประมาณไหนเนาะ ถ้าให้พูดเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นหรือว่าอะไรเงี้ยง่ายๆนะครับ ไอตัวค่า เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เนี่ย ถ้าที่ผมจำได้น่าจะเป็นของโทเลนะพวก ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ซีรีส์อะไรประมาณนั้น คุณจะเห็นแบรนด์หนึ่งใช้บ่อยมากเลย ยิ่งหลังๆเนี่ยยิ่งใช้บ่อยนะครับ เพราะว่าตัวมันเป็นวัสดุที่มีการคืนตัวที่ไวนะครับ แล้วก็มีความนิ่งด้วย การส่งแรงแรงพุ่งอะไรเงี้ยที่ดี ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในก้านอะไรพวกนั้นนะครับ ในตัวเฟรมอะผมคิดว่ามันไม่ได้ต้องการค่าโมดูลัสอะไรขนาดนั้น ต้องการความยืดหยุ่นอะไรขนาดนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีแบรนด์ประมาณเนี้ย ดูรูปแล้วกันนั่นแหละครับ อันนี้เขาก็ใช้บ่อยเนาะ ซึ่งมันก็ได้ผลค่อนข้างดีนะครับ ในเรื่องของก้านนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาใช้ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ของอะไรนะครับ ซึ่งจริงๆ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ของไอ้พวกที่มันมี Tensile Strength ถึงตรงเนี้ยมันมีหลายแบบนะครับ อาจจะด้วยตัวที่มันเป็น woven เอง หรือว่าตัวคาร์บอนที่มันมีนาโนคาร์บอนหรือว่าความแข็งแรงอะไรด้วยตัวมันเอง หรือว่าเป็นพวก hot melt ก็สามารถทำได้ ที่เห็นชัดๆก็อย่างเช่นพวกไฟเบอร์กลาสนะครับแต่ผมว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่ไฟเบอร์กลาสหรอก เพราะว่าไฟเบอร์กลาสค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ ไฟเบอร์กลาสเนี่ยที่เขาใช้ มาเป็นส่วนผสมต่างๆกับตัวคาร์บอนไฟเบอร์อะไรด้วยเนี่ย เท่าที่ผมเห็นแบรนด์ที่ใช้นะครับก็คือไอตัว Victor อืม Victor ชอบใช้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะอืมคือมันจะอยู่ใน scope ตัว T ตัว Toray ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับประมาณนี้เนาะก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันบอกว่ามันเป็น super elastic ก็คือยืดหยุ่นได้ดีขึ้นก็จริง แต่ก็ต้องออกแรงมากขึ้นเหมือนกันนะแต่แรงที่มันได้หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากมันงอแล้วเนี่ยอันดับแรกคือเราก็ต้องออกแรงในการงอถูกไหมไอแรงในการงอตอนแรกเนี่ยมันมากขึ้นนะครับแต่แรงที่ไม้มันสปริงกลับไปเนี่ยมันก็มากขึ้นกว่าอันอื่นเหมือนกันที่มันใช้แรงน้อยลงนะครับมันก็เลยทำให้จังหวะตีอะไรเงี้ยมันมีแรงส่งจากก้านอะไรเงี้ยมากขึ้น ส่วนตอนที่ไม่ได้ตีหนักหรือว่าตีแรงอย่างลูก control อะไรเงี้ยก็ก้านก็จะไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่ก็คือไม่ค่อยสั่นนั่นเองนะครับไม่ค่อยมีการหยุมการอะไรเงี้ยอืมวัสดุตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าพวกโมดูลัสอะไรมากขึ้นก็ต้องใช้แรงมากขึ้น ยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วก็อาจจะคืนตัวได้ดีขึ้น แต่ถามว่ามันมีวัสดุที่ยืดหยุ่นได้ดีแล้วลดแรงที่ใช้ในการงอลดลงด้วยไหม มันก็พอมีนะครับ อย่างเช่นพวก เอ็น เอ เอ็ม ดี ของ Astrox เนาะที่เท่าที่เห็นในตลาดตอนนี้นะ ตัวนั้นเนี่ยก็ลดแรงที่ใช้ด้วยนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นที่ดีด้วย มันก็เลยทำให้ไม้เนี่ยมันมีการส่งแรงอะไรเงี้ยค่อนข้างง่ายนะครับ ในบางรุ่นนะที่มันปรับจูนมาโอเคอะไรเงี้ย อย่างตัว ร้อย แซด นะครับ เราก็จะเห็นชัดเนาะว่ามันช่วยให้ประสิทธิผลของแรงที่เราออกไปเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ แบบออกแรงน้อยลง แต่แรงที่พุ่งไปอะไรเงี้ย แรงที่ส่งไม้ไปลูกอะไรเงี้ยมันมากขึ้นอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นในส่วนของเทคโนโลยีเนาะ ส่วนในเรื่องของเฟรมที่บางที่สุดในโลกอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ <laughs> ว่ามันว่ามันมีบางกว่า สี่จุดห้า หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็น Yonex อย่างเงี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดคือมันจะเป็นซีรีส์ไล่ตั้งแต่ Nanoray มาแล้วก็มา Nanoflare อะไรเงี้ย มันจะลดทีละหนึ่งมิลมั้งครับ ถ้าผมจำเลขไม่ผิดนะ ตัวในซีรีส์อย่างพวก Nanoray อย่างเช่น Nanoray แปดร้อย อะไรเงี้ย น่าจะประมาณแถวแถวหกมิลนะครับ หก มิลเนี่ยถือว่าเป็น standard ของเฟรมบางนะ เฟรมบางหลายๆรุ่นในปัจจุบันนะครับ อย่างพวก Nanoflare แปดร้อยเนี่ยน่าจะเป็น หก มิลเหมือนกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็พอมาเป็น เจ็ดร้อย Nanoflare เจ็ดร้อย อะไรเงี้ย มันน่าจะเป็น ห้า มิลนะครับ น่าจะลดทีละมิลนะถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะ ส่วนนี้ก็เป็น สี่จุดสี่ มิลนะครับ ก็ลดลงไปอีก ศูนย์จุดห้า มิลนะ แต่ถ้าเราสังเกตนะครับ ไม้เนี่ยมันไม่ได้แก้เกมมาอย่าง Nanoflare เจ็ดร้อย นะ คือเฟรมมันไม่ได้บานขึ้นนั่นเองนะครับตัวความกว้างของเฟรมอะไรเงี้ยมันไม่ได้มากขึ้นนะ มวลมันก็อาจจะลดลงไปจากเดิม มันก็เลยทำให้ power อะไรเงี้ยอาจจะ drop ลงเนาะ แต่นี่มันใช้เป็นหลักการเฟรมแบบ turbo charging ไง มันไม่ได้ใช้หลักการอย่างเฟรม Nanoflare นะครับ ก็เป็นไม้คนละแนวกันเลยเนาะ ทั้งในเรื่องของ balance เรื่องของก้าน เรื่องของเฟรม รูปแบบเฟรมอะไรต่างๆด้วยนะครับ ตัวเนี้ยผมก็มองว่ามันไปทาง Li-Ning Turbo Charging มากกว่านะอืมไม่ได้ตียากอย่าง เอ็น เก้าสิบสอง นะ ไม่ได้แข็งไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตีง่ายเท่ากับ เอ็น เก้า ตัวแรก มันอยู่กึ่งกลางระหว่างตัวนั้น N ไปทาง เอ็น เก้าสิบสอง สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันยังมีความตึงของก้านมีความแข็งอยู่บ้างเนาะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแข็งและด้านขนาด เอ็น เก้าสิบสอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของสเปค แล้วก็เทคโนโลยีของ วี เอส Laser นะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราไปฟังเรื่อง Performance กันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างขนาดไหนเนาะ ในส่วนของ Performance นะครับ อันแรกในเรื่องของ Feeling อะไรเงี้ย เหมือนที่ผมบอกเลย มันคล้ายๆ Li-Ning Turbo Charging เลย ใน feel ของการสวิงด้วย แล้วก็ feel ของการ Impact ลูกอะไรอย่างนั้นด้วยนะครับ คล้าย Turbo Charging มาก เป็น เอ็น เก้า ที่รู้สึกว่ามันมันสู้มือมากขึ้นหน่อยหนึ่งหน่อยเดียวเลยนะ เพราะว่าไอ้ตัว Li-Ning เนี่ยมันมีความสู้มือมากกว่านะครับ ผมว่าวัสดุอะไรในเฟรมมันมีความยืดหยุ่นอะไรที่ค่อนข้างดีกว่า แล้วก็รูปแบบของเฟรมด้วยนะ มันเลยทำให้สู้มือแล้วก็ส่งแรงได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ ต่อมาก็เป็นในลูกเสิร์ฟนะครับ ลูกเสิร์ฟไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็ต่อไปเลยก็เป็นลูก control พวก drop shot อะไรเงี้ย ลูกพวกเนี้ยผมว่าโอเคนะ โอเค แต่ต้องปรับตัวหน่อยหนึ่งนะครับ มาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยผมไม่คิดว่ามันเป็นไม้ speed นะเพราะว่าจุดเด่นของมันจริงๆของไม้เนี่ยไม่ได้มาจากเฟรมเลยนะครับเท่าที่ผมตีมานะ มาจากก้านซะมากกว่า ถ้ามาจากเฟรมบางก็อาจจะใช่ แต่ผมว่าโดยรวมไม้อะมันไม่ได้มีความคล่องตัวขนาดนั้น มันยังพอมีน้ำหนักหัวอยู่บ้าง แล้วก็มีความหน่วงอะไรเงี้ยอยู่บ้างนะครับ จะบอกว่ามันเป็นไม้ speed ผมว่าก็ไม่ใช่อ่ะ ผมว่ามันเป็น control กึ่ง speed มากกว่า แต่เป็น control สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แล้วก็ speed อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะครับ ผมว่าจุดเด่นของไม้เนี่ยไม่ใช่ตัวเฟรม แล้วก็ไม่ใช่ความเร็ว เป็นเรื่องของก้านมากกว่านะครับ เพราะงั้นในไม้ตัวเนี้ยการ control หรือว่าลูก drop อะไรเงี้ยผมว่าโอเคนะ ค่อนข้างโอเคเลย มันก็กะน้ำหนักอะไรเงี้ยได้ดีนะ ไม่ได้มีการหยุ่มของก้านอะไรเลยนะครับ แล้วก็ลูก control ข้างหลังโยนไปข้างหลังอะไรเงี้ยก็พอทำได้ คุมน้ำหนักได้โอเคอยู่ แต่ไม้เนี่ยในเรื่องของจังหวะสวิงหรือว่าการออกแรงอะไรเงี้ยผมว่าต้องปรับตัวหน่อยนะ ถ้าจะเล่นมันเป็นสาย control เลยนะ มันทำได้นะครับ แต่มันยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เนาะมันไม่คล้ายไม้อื่นๆนะอืมผมก็ต้องตีแล้วก็ทำความเข้าใจมันอยู่พักหนึ่งนะแล้วก็ปรับตัวมันอยู่สักแป๊บหนึ่งกว่าจะประมาณได้นะครับ ประมาณได้คร่าวๆว่ามันใช้น้ำหนักนี้นะ มัน dynamic ประมาณนี้อะไรประมาณนั้นนะสำหรับเรื่องการ control นะครับแต่ถามว่าในเรื่องของความสามารถของตัวไม้มันเองเนี่ยมัน control ได้ดีไหมก็ control ได้โอเคนะครับต่อมาก็เป็นลูกดาดแล้วก็ลูก return นะครับในเรื่องของเกมรับนะลูกดาดอ่ะผมว่าโอเคนะมันมีมันมี speed อะไรเงี้ยของมันอยู่จากเรื่องก้านเรื่องอะไรเงี้ยส่วนในเรื่องของความเร็วอ่ะผมคิดว่ามันมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้เข้าลูกไวหรือว่า handling ไวขนาดนั้น มันยังพอมีความหน่วงอะไรอยู่บ้างนะครับ แต่ลูกที่ออกไปเนี่ยถือว่ามี speed ใช้ได้นะใช้ได้ไม่ได้แย่ แต่หลักๆของไม้เนี่ยผมว่าไม่ใช่ speed นะครับ เป็นเรื่องของ direction นะ direction ลูกมันค่อนข้างดี ถ้ากดลงอย่างเงี้ยหรือว่าตีตรงอะไรเงี้ยคือตรงนะครับ speed ต้นอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างโอเคในเรื่องของลูกดาดนะ ส่วนในเกมรับก็ทำได้ไม่ยากมากนะครับ มันก็งัดอะไรได้โอเคนะ แต่ในเรื่องของการบล็อกแล้วก็ turn ข้ามไปเนี้ยผมว่ามันก็โอเคเหมือนกัน เพราะว่าตัวไม้เนี่ยค่อนข้างมี bouncing อยู่หน่อยๆ ข้อเสียในเรื่องของลูกดาดส่วนใหญ่เท่าที่ผมเจอนะ คือเวลาเราเคาะแรงๆ หรือว่าจังหวะไวๆตีแรงๆอะไรเงี้ยออกแรงเงี้ย ผมรู้สึกว่าหน้าไม้มันสั่นนะครับ หน้าไม้มันสั่นหน่อยๆ มันก็เลยทำให้ ช็อตต่อเนื่องอาจจะน้อยลงนะครับ เพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าไม้มันยังไม่เข้าที่เลย เราก็ต้องย้ายไม้ไปตรงนู้นตรงนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้แรงในการ handling หรือว่าใช้แรงในการย้ายไม้ไปตีต่อเนื่องอะไรเงี้ยเยอะขึ้นนะครับ บางคนที่เขารู้สึกถึงว่าไม้มันสั่นหรือว่าไม้มันไม่อยู่ตัวอะไรเงี้ยเขาอาจจะเสียเรื่องของจังหวะตรงเนี้ยนิดหน่อยเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็นลูกเซฟนะครับ ลูกเคลียร์นะ ลูกเคลียร์เนี่ยผมว่าก็ทำได้โอเคนะ แต่ผมว่ามันต้องออกแรงหน่อยนะครับ ออกแรงหน่อยเหมือนกัน ถ้ามองในเรื่องของความง่ายในการเคลียร์หรือว่าการเซฟเนี่ยผมว่าก็ประมาณนึงอออกแรงหน่อยๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตัวก้านมัน ก็ต้องใช้แรงอะ <laughs> ตัวไม้แรงส่งไม่ได้เยอะนะครับ bouncing อะพอมี แต่พอตีไปไกลๆจริงๆอะผมว่ามันต้องออกแรงหน่อย แล้วก็มีสวิงอะไรเงี้ย ต้องมี swing speed อะไรเงี้ยหน่อยนะครับ ถ้ามองว่ามันเป็นเรื่องของความง่ายเซฟจากหลังถึงหลังอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ถ้ามองว่าแต่ถ้ามองว่ามันเป็นการ control ให้ลูกไม่ล้นหรือว่าลูกออกไปอะไรเงี้ย ผมว่าโอเคเป็นไม้ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ต่อมาก็เป็นลูกตบหรือลูก smash นั่นเอง ในลูกตบเนี่ยผมว่าตัว speed อะไรเงี้ยผมว่าพอโอเคนะ ไม่ได้แย่ แล้วก็ไม่ได้ดีมากขนาดออกกลางๆมากกว่า ผมเลยบอกไงว่ามันเหมือนเป็นไม้ control ไม้ balance อะไรเงี้ยมากกว่า ไม่ได้เหมือนเป็นไม้ที่ speed นะครับไปทางบุกไหมก็ไม่ใช่นะ ก็ไม่ได้ออกแนว turbocharging ขนาด ข้อดีตัวเนี้ยจุดเด่นของตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ส่งแรงได้หนักหน่วงเท่ากับ turbocharging แต่ข้อดีของเป็นเรื่องที่แตกต่างกันออกไปก็คือวิถีลูก วิถีลูกของไม้เนี่ยผมคิดว่ามันมีการกดลง direction ลูกกดลงอะไรเงี้ยไม้อื่นๆหน่อยนะครับ แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมากเท่ากับตัว สาม เค Woven นะไอที่ของ Felet ตัวนั้นผมรู้สึกว่ามันกดหน้าไม้ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ทำให้ลูกมัน direction มันกดลงกว่าปกติชัดเจน แต่ตัวเนี้ยมันก็นิดหน่อย แต่มันก็พอแต่มันก็ยังพอเห็นได้อยู่ อาจจะเพราะว่าเฟรมด้านบนมันไวกว่าด้านล่างก็ได้นะมันก็เป็นหลักการในการกดหน้าไม้ลงอยู่แล้ว สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับตรงเนี้ยไม่ใช่เรื่องความแรงไม่ใช่เรื่อง direction นะครับเป็นเรื่องของจังหวะ แล้วก็การปรับตัวในการตี ผมคิดว่ามันต้องค่อนข้างตีในจุดที่มันสูงพอสมควรเออผมว่านะแล้วก็จังหวะในการตีต้องอาจจะต้องรอกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ คือไม้มันไม่ได้ไวขนาดนั้นนะแต่ผมรู้สึกว่ามันยังต้องกะจังหวะให้มันยืดออกไปหน่อยหนึ่งบ้างนะครับสำหรับไม้นี้นะไม้มันจังหวะมันไม่ได้เหมือนกับไม้อื่นเลย ไม้มันจังหวะไม่ไม้มันจังหวะไม่ได้คล้ายกับไม้ speed หรือไม้ control หรือไม้ balance ไม้ power อะไรอย่างนั้นเลยนะครับมันมีความกึ่งๆอยู่นะซึ่งไม้เนี้ยส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันจะต้องใช้เวลาปรับจังหวะเนี่ยเป็นเรื่องที่เรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับไม้นี้นะครับส่วนเรื่องอื่นนะไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย ถ้าเราเข้าใจว่าไม้ทำได้ขนาดไหนประมาณไหนอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้เป็นส่วนที่ทำให้ใช้งานยากนะครับ แค่ใน Performance มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแค่นั้นเอง แต่ในเรื่องของการปรับตัวเรื่องจังหวะการตีอะไรของไม้เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราใช้งานไม้นี้ยาก ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัว วี เอส Laser นะครับ ในส่วนของสรุป วี เอส Laser นะครับ อันดับแรกเลยผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่ามันเป็นไม้ control มากกว่าในความเห็นผมนะ เป็นไม้ออก balance control ซะมากกว่านะครับ speed ก็ประมาณ ยี่สิบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินนี้ เพราะว่าความหน่วงแล้วก็ความหนักอะไรเงี้ยมันพอมีอยู่ แล้วก็คุณสมบัติของไม้ speed ที่เข้าลูกไวแล้วก็ เน้นออกลูกพุ่งอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีตรงนั้นเยอะนะครับแต่คุณสมบัติในเรื่องของการ control ความนิ่งของก้านการคุมน้ำหนักในทุกจุดของคอร์ตอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันเด่นกว่าตัวที่เป็นคุณสมบัติของไม้สาย speed มากนะครับสำหรับไม้นี้นะกับอีกเรื่องนึงคือโดยรวมมันไม่ได้ตียากขนาดนั้นนะครับแต่บางทีอาจจะต้องปรับน้ำหนักแล้วก็จังหวะหน่อยสำหรับไม้นี้นะผมมาตีแรกๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันติดเน็ตตลอดเลยตีสวิงปกติเลยคือติดเน็ตติดเน็ตตลอดเลยยืนตีน็อกเลยนะไม่ได้แบบมาตีเกมอะไรอย่างงี้นะรู้สึกว่ามันสวิงไม่ค่อยลงตัวกับไม้นี้เท่าไหร่นะครับต้องปรับตำแหน่งการตีปรับจังหวะอะไรสักหน่อยหนึ่งอ่ะผมว่ามันก็ทำได้นะครับทำได้โอเคแต่ถ้าใครคิดว่าไม่อยากจะปรับสวิงหรือว่าไม่อยากปรับตัวเข้าหาไม้เยอะไม้ต้องปรับตัวเข้าหาเราอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่ choice นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัว วี เอส Razor นะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ